ปริมาณน้ำฝนน้อยฉุดปริมาณอ้อยบราซิลต่ำ ผลิตน้ำตาลต่อตันอ้อยได้สูง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการติดตาม Subscribe คือกำลังใจให้บ่าวโซนทำคลิปดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารู้จัก นานาสาระเรื่องอ้อยและน้ำตาลนะครับ ซึ่งจะ นำเสนอข่าวสารนะครับในวงการน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นในไทยเอเชียหรือในโลกนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็ มาดูสถานการณ์ การผลิตน้ำตาลในบราซิลนะครับปริมาณอ้อยนะครับของบราซิลสำหรับในปีนี้นะครับ อ้อยในบราซิลนั้น ต่ำสุดตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เป็นต้นมานะครับซึ่งปริมาณอ้อยนั้น ใน ซี เอส บราซิล ดูมีแนวโน้มว่าจะน้อยที่สุดในรอบ ทศวรรษเนื่องจากปริมาณน้ำฝนสะสมตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันยี่สิบ เป็นต้นมา ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยปกติถึงร้อยละ สามสิบหก ซึ่งเกิดจาก สภาพอากาศที่แห้งแล้งนั่นเองนะครับจึงทำให้ปริมาณอ้อยของบราซิลนั้นก็ต่ำลงเหมือนกันนะครับซึ่งบราซิลก็ประสบปัญหา เช่นเดียวกับประเทศไทยนะครับที่เกิดสภาวะความแห้งแล้งนะครับซึ่งในพื้นที่ที่ปลูกอ้อยนะครับจึงทำให้อ้อยนั้น ลด ปริมาณลดต่ำลงนะครับสำหรับบราซิลก็ ไม่เว้นนะครับประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการที่โรงงานมีการไหลเวียนของปริมาณเงินทุนที่ดีกว่า ปีก่อนๆนะครับก็ส่งผลให้การใส่ใจดูแล พี่น้องเกษตรกรและรักษาอ้อยทำได้ดีมากขึ้นนะครับและอาจหยุดยั้งความเสียหายของอ้อยได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังเชื่อได้ว่าอ้อยจาก ซี เอส บราซิลนั้น จะอยู่ที่ต่ำกว่า ห้าร้อยหกสิบ ล้านตันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับ อ้อยของบราซิลนะครับซึ่ง ในปีที่ผ่านมานะครับ ปริมาณ อ้อยของบราซิลนั้นอยู่ที่หกร้อยกว่าล้านตันนะครับในปีนี้ก็อาจจะไม่ถึงนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆห้าร้อยหกสิบล้านตันนั่นเองนะครับถึงกระนั้นก็ยังมีข้อดี นะครับในสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ก็ส่งผลให้คุณภาพความหวานของอ้อยดีขึ้น อาจผลิตน้ำตาลได้สูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับก็ถือว่าสูงมากนะครับซึ่งประเทศไทยนั้นก็สูงสุดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัมต่อตันอ้อยนะครับสำหรับการผลิตน้ำตาลแต่บราซิลก็อาจจะผลิตได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมต่อตันอ้อย นั่นเองนะครับสำหรับการผลิตน้ำตาลซึ่งเกิดจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งก็ส่งให้ความหวาน ซี ซี เอส ของอ้อยนั้นดีนะครับ ยิวน้ำตาลสูงนะครับก็ทำให้ผลิตน้ำตาลได้ดีต่อตันอ้อยนั่นเองนอกจากนั้นประมาณร้อยละแปดสิบของปริมาณน้ำตาลชายดิบ นั้นก็ได้ถูกกำหนดราคาขายไว้แล้ว และเชื่อว่าจะมีปริมาณอ้อยปริมาณร้อยละสี่สิบแปดของ ซี เอส บราซิลใช้เพื่อการผลิตน้ำตาลซึ่งอาจส่งผลให้มีปริมาณน้ำตาลใน ซี เอส บราซิลอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าจุดหก ล้านตัน หรือลดลง ศูนย์จุดสามหก ล้านตันจากปีการผลิตก่อนหน้านั้นนั่นเองนะครับ ก็จากปริมาณอ้อยที่ลดนะครับปริมาณน้ำตาลก็ลดเช่นเดียวกันนะครับสำหรับบราซิลในปีนี้นะครับซึ่งบราซิลนั้นก็ถือว่าเป็นผู้ที่ผลิตน้ำตาลรายใหญ่ของโลกนะครับเบอร์หนึ่งของโลกเบอร์ต้นๆนะครับส่งออกน้ำตาล เบอร์หนึ่งของโลกนะครับ มีปริมาณน้ำตาลอยู่ในสต็อกนะครับในมือนะครับการผลิตน้ำตาล ของบราซิลนั้น มีปริมาณถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำตาลทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับครึ่งหนึ่งของปริมาณน้ำตาลในโลกนะครับที่บราซิลเป็นผู้ผลิตและส่งออกนะครับเป็นรายใหญ่ของโลก รายต้นๆนะครับ ประกอบกับบราซิลนั้นผลิตน้ำตาลแล้วก็ นำไปทำเอทานอลนะครับจึง ไม่ส่งผลเท่าไหร่นะครับถึงจะมีน้ำตาลเยอะนะครับแต่ก็ จากปริมาณอ้อยที่ลดต่ำนะครับน้ำตาลที่น้อยนะครับก็ส่งผล ทำให้ราคาน้ำตาลส่งมอบล่วงหน้าแต่ละสัปดาห์นั้น ก็พุ่งทะยานสูงขึ้น อย่างต่อเนื่องหลายสัปดาห์นะครับต่อเนื่องกันมานะครับก็ถือว่าเป็น อีกผลพวงหนึ่งนะครับจากสภาพอากาศที่แห้งแล้งนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับซึ่งในฤดูการผลิตนี้นะครับก็ประสบปัญหาการผลิตน้ำตาลที่น้อย ทั่วทั้งโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปที่ผลิต น้ำตาลจากบีทก็เกิดปัญหาเหมือนกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ